สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Car Toyota By กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเจ้าหัวกระสือนะครับที่ผมได้มีการแปลงโฉมนะครับใส่ตัวกระบะพื้นเรียบเข้าไปนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆดูรูปไปเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆรถแล้วก็บอกสเปคนะครับว่าคันนี้นะครับตัวกระบะพื้นเรียบนะครับมีขนาดเท่าไหร่มีความกว้างอะไรยังไงไปเราลองไปดูกันเลยครับ ครับเรามาทวนเจ้าหัวกระสือคันนี้อีกทีนะครับก่อนที่ผมจะแปลงโฉมเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับหัวกระสือคันนี้นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 544,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวนะครับก็อยู่ที่ 537,000 บาทครับเครื่องยนต์นะครับเป็น 2.4 ลิตรนะครับระบบเกียร์ 6 สปีดนะครับกำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับหรือ 110 กิโลวัตต์นะครับที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,600 รอบถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับตรงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวลองค่อยๆไปดูนะครับ ส่วนกระบะรีโว่คันนี้นะครับก็สามารถนะครับเติมน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็ B7 นะครับ B10 แล้วก็ B20 ได้ด้วยนะครับตรงนี้มาด้วยพร้อมกับนะครับตัวนี้ครับเป็นล้อกระทะนะครับขนาด 15 นิ้วนะครับ เนี่ยครับผมพาเพื่อนๆไปดูเห็นไหมครับตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็น 15 นิ้วเหมือนกันนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับก็มาพร้อมกับนะครับระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ EBD นะครับแล้วก็โครงสร้างนิรภัย GOA นะครับถุงลมนะครับ3ตำแหน่งนะครับมีทั้งซ้ายและก็ขวานะครับแล้วก็ตรงหัวเข่านะครับเนี่ยครับสเปคตัวนี้ก็เป็นตัวกระบะพื้นเรียบนะครับที่เปิดด้านเดียวนะครับหรือถ้าเพื่อนๆจะสั่งผมเนี่ยให้เปิด3ด้านก็ได้นะครับทั้งซ้ายก็ขวาผมก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชสซีของเราอะครับตรงนี้นะครับมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็บรรทุกได้เต็มที่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยครับผมตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูนะครับรายละเอียดนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่มาซื้อกับผมนะครับอย่างแบบใส่ใจเลยครับตรงนี้นะครับก่อนส่งมอบนะครับส่วนสเปคขนาดของเขานะครับวัดจากด้านในนะครับความกว้างนะครับก็อยู่ที่175 เซนนะครับความยาวเนี่ยก็จะอยู่ที่250 เซนนะครับส่วนความสูงนะครับก็อยู่จะประมาณที่40 เซนนะครับตรงนี้นะฮะไฟแล้วก็มีใส่ให้หมดเรียบร้อยนะครับบานพับนะครับทุกอย่างเห็นไหมฮะผมค่อนข้างดูแล้วก็ใส่ใจให้กับเพื่อนๆนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับลูกค้าเก่าโตโยต้าลูกค้าเก่ายี่ห้ออื่นดาว0 บาทไม่ต้องมีผู้ค้ำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับของโตโยต้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหลังจากมอเตอร์โชว์มานะครับก็อาจจะหมดในโปรโมชั่นบางตัวไปนะครับส่วนขับฟรี90 วันนะครับผมบอกเลยครับยังมีต่อนะครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ลูกค้าดาวด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยครับภายในนะครับเป็นตัวไฟฟ้านะครับเบาะนะครับตรงนี้ก็นั่งได้ทั้งหมด2คนนะครับแล้วก็มีตัวเข็มขัดนิรภัยให้ด้วยนะครับหน้าจอเป็นระบบ Android นะครับมีระบบติดตามรถหายระบบ telematics มีให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ แล้วก็ ส่วนตรงหน้าจอครับเดี๋ยวผมทำคลิปหน้านะครับรีวิวการใช้งานนะครับรีวิวการต่อนะครับตัว Android นะครับหรือว่าตัว Google นะครับที่อยู่ในมือถือเอาภาพมา ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอามาลงให้ดูนะครับตรงนี้สำหรับเจ้าตัวหัวกระสือหรือตัวตอนเดียวนะครับที่เรามี option ระบบ telematics นะครับหรือระบบติดตามรถนะครับตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับสามารถปรับขึ้นลงนะครับด้านขวาเป็น auto นะครับแล้วก็มองข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับเจ้าหัวกระสือคันนี้นะครับผมก็ทำโปรโมชั่นนะครับออกรถนะครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับหรือ 36,000 บาทนะครับพร้อมทุกอย่างครบเลยครับมีกระบะให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นแบบคันนี้เลยนะครับแล้วก็ผ่อนค่างวดนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 9,137 บาทนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับระบบแอร์นะครับระบบเกียร์นะครับโชว์รูมผมนะครับอยู่ ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับหรืออีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนโพลีเทคนิคอยู่ตรงตลิ่งชันนะครับส่วนอีกสาขาหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่บางบอนที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับลูกค้านะครับจะมาดูรถหรือจะมา test รถนะครับหรือจะมาติดต่อเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับช่องผมทำมาก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้รู้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะครับต่างๆในการซื้อรถนะครับแล้วก็ผมฝากกระซิบครับ ตัวล็อกโคนะครับสำหรับ4ประตูนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับยังไงผมฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับตรงนี้นะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับก็ที่ผมกำลังกดอยู่นะครับเป็นการ setting ที่หน้าจอเนี่ยครับเราเข้ามาในเมนูนะครับสามารถปรับเสียงนะครับของตัวลำโพงได้นะครับเสียงต่ำเสียงกลางนะครับแล้วก็สมดุลของเสียงนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดย้อนกลับนะครับแล้วก็สามารถนะครับเปลี่ยนพื้นนะครับของตัววิทยุได้ด้วยอีกเหมือนกันนะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมก็กำลังกดไปทีนะครับการตั้งค่านาฬิกานะครับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับอุปกรณ์ Apple CarPlay เนี่ยครับตรงนี้นะครับผมก็เตรียมตัวเซตให้กับลูกค้าที่จะมารับรถตรงนี้นะครับเวลาก็เปลี่ยนได้นะครับจะเอาเป็นชั่วโมงหรือเป็นอะไรก็สามารถตั้งได้นะครับตรงนี้แล้วก็ชื่อนะครับอุปกรณ์เวลาเราเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองค่อยๆไปดูอีกทีนึงนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะกดอยู่ตรงหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับนี่ครับตรงนี้เป็นตัว Mirror Link นะครับที่ว่าสามารถเอาภาพนะครับจากมือถือนะครับ มาขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการตั้งค่านะครับตรงนี้ที่ผมกดให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ อันนี้ฮะเรานะครับสามารถจะปิดตัววิทยุได้ด้วยนะครับโดยที่แสงนะครับจะไม่มากวนสายตาเราเลยนะครับตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับผมก็ย้อนกลับเข้ามาที่การตั้งค่าถ้าเราสงสัยอะไรปุ๊บเรากดย้อนกลับครับอย่างที่ผมกดให้เลยนะครับนี่ครับปิดหน้าจอเลยเห็นไหมฮะ ส่วนถ้าเราจะเปิดปุ๊บเรากดตรงรูปบ้านนะครับหน้าจอทุกอย่างก็จะกลับมาตามปกตินะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็สามารถเมมช่องอะไรต่างๆไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการตั้งค่าของนาฬิกานะครับเราก็สามารถเลือกตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่กล่อง สัมภาระหรือคูบ็อกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเก๊ะนะครับ นะฮะ ผมก็ตรวจสอบนะครับส่งมอบรถทุกคันนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้สบายใจได้ว่าพอมารับรถแล้วครับรถไม่มีปัญหานะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องนะครับเปิดปิดอากาศหมุนเวียนในรถแล้วก็ระบบแอร์ต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไงผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ผมจะค่อยๆพัฒนาในการถ่ายวิดีโอนะครับการอัดคลิปหรือการตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองค่อยๆไปดูอีกกันอีกทีนึงนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูภาพรวมนะครับของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวหัวกระสือนะครับใส่กระบะพื้นเรียบสเปคเหมือนที่ผมแจ้งไว้แล้วนะครับตรงนี้งานทุกอย่างสีทุกอย่างผมดูให้อย่างเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ผมใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับเหมือนที่เพื่อนๆให้ผมได้รับใช้และบริการนะครับมาก่อนหน้านี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลนะครับก็สามารถติดต่อกบได้นะครับยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ